คุณเชื่อหรือไม่ว่า Arknights นั้น นอกจากระบบการใช้ที่ทำคุณตับเร็วได้แล้ว ตัวเกมนั้นจะมีสิ่งหนึ่งที่มีชื่อว่า RNG RNG คืออะไร RNG หรือ Random Number Generation มันคือการใช้อัลกอริทึมทางคณิตศาสตร์เพื่อสร้างตัวเลขแบบสุ่มออกมา แต่สำหรับเกมนั้นมันไม่ได้หยุดแค่ตัวเลข จะเรียกได้ว่าการสุ่มทุกอย่างในเกมนั้นถือว่าเป็น RNG ทั้งนั้นเลยฮะ เอาแบบเห็นภาพเลย คือ passive ของตัวละครเอ็กเซียนางจะมี passive ถ้าหากนางลงสนามปุ๊บตัวละครพันธมิตรแบบสุ่มจะได้รับ status ตามที่กำหนด และก็แน่นอนฮะ แบบสุ่มถ้ามันให้ตัวที่ดีก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าไม่ใช่คือหนังคนละม้วนเลยนะ และก็แหมโหมรวมมาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่เป้าหมายของมันจริงๆ คือลง ไอ เอส สี่ นั่นแหละฮะ จะสามารถเรียกได้ว่ามันคืออีเวนท์ที่พี่ตามของคุณเป็นเดิมพัน ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไม เอาล่ะ ดูต่อไปฮะดูต่อไป แน่นอนฮะ เปิดมาช่วงแรกคุณต้องสู้ เพราะฉะนั้นช่วงแรกเอาตัวละครไหนมาก็ใช้แหละฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคือสว่างรู้อยู่แล้วนะ แล้วมาเกี่ยวเราคลิปวันนี้เนี่ยฮะ
มันเกี่ยวที่ว่าทั้งสองนั้นมีรูปแบบการต่อสู้ที่ไม่เหมือนกัน เช่นแบบนี้ศัตรูสามารถเดินผ่านได้สองทาง และนั่นก็หมายถึงเราจำเป็นต้องวางตัวละครไว้สองทาง ตัดกลับมาที่อีกด่านหนึ่งศัตรูสามารถไปได้แค่ทางเดียว แค่นี้คุณก็จะรู้ได้ว่าไปด่านไหนดี และถึงคุณจะสามารถผ่านด่านได้ นั่นก็ใช่ว่าของรางวัลของคุณนั้นจะดีเสมอไป ถ้ามาตรงนี้ปุ๊บผมก็บอกง่ายๆฮะ ออกเกมเถอะ ส่วนใครที่ต้องการอยู่แล้วก็ยินดีด้วยฮะ และอย่าเสียใจในภายหลังแล้วกันเนาะผู้บริษัทขนาดนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่า แม้แต่การได้ของรางวัลมันยัง RNG เลยคิดดู
มันก็ไม่หนักกว่านี้หรอกมั้ง
และรู้หรือไม่ฮะ แม้แต่ด่านที่คุณสู้มันยัง RNG เลย ถ้าคุณได้ด่านนี้คุณก็รอดไป และก็ไปรับของรางวัลที่ว่าเอามาทำไมเนี่ยฮะ ใช่ว่าจะมีตัวดีๆให้ใช้เถอะ สุดท้ายก็เลยได้แต่สามดาวเนี่ย และเชื่อหรือไม่ฮะ ร้านค้ามันยังสุ่มเลย ยังโชคดีที่ว่าผมได้ Vanguard มาเพราะถ้าได้ support มาปุ๊บคุณเตรียมเฮได้เลยฮะ และ ไอ เอส สี่ นั้นมาพร้อมกับระบบบางอย่าง แต่ด้วยความใช้ไม่เป็นเนาะก็เลยกดมั่วไป และก็ใช่ฮะอีเวนต์แบบนี้ก็ RNG เหมือนกัน เพราะว่าคุณไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านใน และคุณก็ยังไม่รู้ซ้ำว่ามันปลอดภัยไหม เพราะมันจะมีบางครั้งที่จะเป็นแค่ encounter ปกติ แต่พอคุณเลือกตัวเลือกปั๊บจู่ๆก็โดนลากไปสู้เฉยเลย คือมองด่านตอนแรกมันไม่มีอะไรมาก จนกระทั่งผมเข้าด่านไป และเจอกับศัตรูระดับบอส และประเด็นที่สุดมันมาสองตัว ถ้าไม่มีไซฟอนที่ผมเละไปนานแล้ว และเหมือนกับเมื่อกี้ฮะ คุณไม่รู้ว่าตัวเกมจะมอบด่านอะไรให้คุณ แต่สิ่งที่คุณรู้คือถ้าไม่เล่นคือไม่ผ่าน และถ้าคุณไม่ผ่านคุณก็ไปต่อไม่ได้ และถึงคุณจะผ่านได้คุณก็โดน RNG ของรางวัลอยู่ดี และแม้แต่บอสที่คุณจะสู้ มันก็ RNG สุ่มมาให้คุณอยู่ดี แน่นอนที่ว่า ไอ เอส นั้นเป็นด่านที่อยากให้คุณลองผิดลองถูกเพื่อนำประสบการณ์ที่ได้มาจากด่านก่อนหน้า ในการมาปรับใช้ในด่านต่อไป แล้วก็ใช่ฮะ มันคือ roguelite มันคือแนวเกมที่ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะว่ามันจะใช้ความผิดพลาดนั้นในการสอนคุณ และถ้าคุณยังไม่คุ้นอีก คุณเคยเล่น Soul Knight ไหม มันจะมานั้นเลยฮะ ทุกอย่างของ ไอ เอส มันคือ RNG หมดเลย นั่นก็หมายถึงคุณไม่จำเป็นต้องกังวลในการผ่านด่าน เพราะไม่ว่าคุณจะอยากผ่านแค่ไหน ตัวเกมก็ไม่ยอมให้คุณผ่านอยู่ดี ไม่ใช่เพราะว่านี่คือ Arknights แต่เพราะมันคืออีเวนท์ที่เอา roguelite เป็นต้นแบบ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่คาดหวังอะไรเยอะ คุณก็ไม่จำเป็นต้องห่วง แต่ยกเว้น skin ไซฟอนแต่ละคนอยากได้เลย
เอ้าไม่ห่วงไหนไม่ห่วงฮะ